POD GHOST PODCASTS สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับรายการนี้เนี่ย ผมจะมาเล่าประสบการณ์ ขนหัวลุก ประสบการณ์เจอผี กับสิ่งลี้ลับต่างๆนานาให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ประเดิมมาด้วย อี พี แรกเลยเนี่ยก็คือ เจอผีครั้งแรก ไม่พูดมาทำเพลง เล่าเลยดีกว่า เรื่องนี้นะครับ เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตอนนั้นนี่ผมอยู่ประมาณปสอง ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงปิดเทอม แถวบ้านผมจะมีงานปาร์ตี้สังสรรค์กันนะครับ พอดีว่าเครื่องดื่มของเขาเนี่ยหมด และกำลังจะออกไปซื้อที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง อ่ะ ผมด้วยความเป็นเด็กอ้วน อยากกินขนม ก็เลยขอติดรถเข้าไปด้วย ช่วงเวลานั้นเนี่ย ตอนประมาณ หกโมง หนึ่งทุ่ม อ่ะ ช่วงเวลาประมาณนี้ คุณอาเนี่ยกำลังจะขับรถไปที่หมู่บ้านหนึ่ง เพื่อไปซื้อเครื่องดื่ม อ่ะ ก็สตาร์ทรถไปผมก็ขึ้นซ้อนท้ายไปจับเอวขับกันไป ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าระหว่างทางที่จะขับจากหมู่บ้านผมไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนี่ย ต้องผ่านสะพานใหญ่ ซึ่งสะพานนี้แหละคือที่ที่เกิดเหตุนะครับ ระหว่างที่ขับไปเนี่ยใกล้จะถึงสะพาน ผมสังเกตเห็นคุณลุงคนนึง เขาก็เดินอยู่บนสะพาน แล้วพอคุณอาของผมเนี่ยขับรถไปใกล้ๆ คุณลุงคนนั้นเนี่ยก็กระโดดไปอยู่บนราวสะพาน แล้วหลังจากนั้นคุณลุงเขาก็หันมาให้ผม แล้วก็ยิ้มให้ผม จากนั้นก็กระโดดลงไปเลย ผมนี่ตกใจมาก ผมรีบเขย่าคุณอาของผม แต่คุณอาก็บอกว่า อย่าดิ้น เกาะดีๆ คุณอาไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงข้างหน้า ว่ามีคุณลุงคนนั้นเนี่ยกระโดดลงไปจากสะพานนะครับ คุณอาของผมเนี่ยขับรถผ่านณจุดๆนั้น และเดินทางไปยังร้านขายของชำเพื่อซื้อเครื่องดื่มต่างๆ ผมเนี่ยก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยงุนงงกับเหตุการณ์ที่เจอมาก เพราะว่าคุณลุงคนนั้นเนี่ยโดดลงไปจากสะพาน ระยะสายตาของคุณอาของผมที่ขับรถอะ ต้องเห็นสิ ต้องตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นสิ แต่ทำไมคุณอาถึง ขับรถผ่านณจุดๆนั้นมาเลย และไม่มีท่าทีอะไรที่จะตกใจหรือ action อะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเลย แต่มันยังไม่จบเท่านี้ครับทุกคน ขากลับ ผมกลับเจอเหตุการณ์เดิมๆ ซ้ำๆ มีคุณลุงคนหนึ่ง เดินมาจาก ตีนสะพาน แล้วมาหยุดอยู่ตรงจุดเดิม จากนั้นเนี่ยก็กระโดดลงไปนั่งบนขอบสะพาน อยู่ๆคุณลุงคนนั้น ก็กระโดด ลงไปเหมือนเดิม ทำทุกอย่างเหมือนเดิม คุณอาของผมก็ทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่เห็นไม่มี action อะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่ามีคุณลุงคนนึง นั่งอยู่บนขอบสะพานแล้วก็โดดลงไป เหมือนคุณอาของผมไม่เห็นอะไรเลย ณ จุดๆนี้ ผมงงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆ หลังจากถึงบ้าน ผมก็เอาแต่ คิด ว่าสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันคืออะไร พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมก็ไปเซาซีกับคุณยาย ว่าผมอะเห็นเหตุการณ์แบบนี้ เมื่อวานตอนเย็นที่ไปกับคุณอา คุณยายของผมเนี่ยก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก มันไม่มีอะไรเลยตรงนั้น แต่ผมเนี่ยก็เล้าหรือคุณยายจนคุณยายบอกผมว่า อ่ะ เมื่อก่อนน่ะมันมีคนเมาเหล้า เป็นเหมือนแบบ คนบ้าคนเมาขี้เมานู่นนั่นนี่ ไปกินเหล้าแล้วจะเดินกลับบ้าน แล้วเหมือนเมามากๆจนตกสะพานลงไปเสียชีวิตข้างล่าง อืม เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นประมาณนี้ อันนี้คือเรื่อง แรกของผม ประเดิมมาด้วย อี พี แรก POD Ghost Podcast ของเราสำหรับวันนี้ สำหรับใครที่ชอบ ก็ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ POD Ghost Podcast ในวันนี้ ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใน อี พี หน้า จะมีประสบการณ์หลอนๆอะไรมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังอีก กดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้ ไล่ไปก่อนหลอนไปไกล เก็บมองไกลๆกระหล่ำปะกังกงโก เย้
No. So. No.